เรากลุ่มตี๋น้อยตอนเที่ยงคืน จะมาบรรยายให้ข้อมูลเกี่ยวกับอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานเป็นอุทยานแห่งชาติที่มีพื้นที่ขนาดใหญ่ที่สุดของประเทศไทย ตั้งอยู่ในจังหวัดเพชรบุรีและจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นอกจากนี้ยังเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มป่าแก่งกระจาน ซึ่งได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นแหล่งมรดกโลกจากยูเนสโกเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 อีกด้วย ประวัติความเป็นมา อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานมีพื้นที่ครอบคลุมท้องที่อำเภอหนองหญ้าปล้อง อำเภอแก่งกระจาน อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี และอำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นอุทยานแห่งชาติที่สมบูรณ์ เป็นป่าต้นน้ำลำธารของลุ่มแม่น้ำเพชรบุรีและแม่น้ำปราณบุรี จุดเด่น อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานมีความโดดเด่น เป็นศูนย์รวมสภาพผืนป่าหลายแบบในบริเวณเดียวกัน คือ ผืนป่าภาคเหนือ ผืนป่าภาคตะวันออก และผืนป่าภาคใต้ พันธุ์ไม้หายาก เช่น จำปีเพชร โมลีสยาม กล้วยไม้รองเท้านารีสายพันธุ์ต่างๆจำนวนมาก รวมทั้งการค้นพบพืชพันธุ์ใหม่ๆที่พบครั้งแรกในโลกอยู่บ่อยครั้ง นอกเหนือไปจากนี้ยังได้มีการสำรวจพบจระเข้น้ำจืด สมเสร็จสัตว์ป่าหายาก ยังคงพบกระจายอยู่ในหลายบริเวณของป่าแก่งกระจาน
ปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมสังคมและเศรษฐกิจ ด้านสิ่งแวดล้อมป่าไม้ เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานเข้าตรวจพบมีการบุกรุกทำลายป่านับสิบไร่ สัตว์ป่า กิจกรรมของมนุษย์โดยรอบพื้นที่ส่งผลกระทบต่อสัตว์ป่า เช่น การสร้างที่พักสำหรับนักท่องเที่ยว สิ่งแวดล้อม การล่าสัตว์ แบ่งเป็น 3 กลุ่ม ได้แก่ กลุ่มพราน ซึ่งล่าสัตว์เพื่อนำเนื้อสัตว์ไปขายให้ร้านอาหารป่า กลุ่มพรานล่าช้างป่า และกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มผู้ที่ล่าสัตว์ป่าเพื่อเป็นการกีฬาเพื่อความสนุกสนาน ด้านสังคม ความขัดแย้งกับชุมชนท้องถิ่น เนื่องจากนโยบายการอนุรักษ์ของรัฐทำให้เกิดความขัดแย้งกับชุมชนชาติพันธุ์กะเหรี่ยง ปัญหาการละเมิดสิทธิมนุษยชน มีรายงานหลายกรณีเกี่ยวกับการละเมิดสิทธิมนุษยชนต่อชุมชนบางกลอย โดยเฉพาะกรณีการทำร้ายร่างกายและการสูญหาย ปัญหาด้านเศรษฐกิจในอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานมีความซับซ้อนและเกี่ยวข้องกับหลายปัจจัยหลัก หนึ่งในปัจจัยสำคัญคือความท้าทายในการส่งเสริมการท่องเที่ยวควบคู่กับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาการเสื่อมสภาพของถนนในอุทยาน การจัดสรรงบประมาณในการอนุรักษ์ งบประมาณที่จำกัดทำให้การดำเนินการในหลาย ๆ ด้านอาจไม่เพียงพอ ส่งผลให้การจัดการอุทยานไม่สามารถทำได้อย่างเต็มที่
แนวทางการแก้ไขปัญหา แนวทางการแก้ไขปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมที่มีการดำเนินการแล้ว จัดตั้งหน่วยพิทักษ์เพื่อเพิ่มมาตรการดูแลรักษาพื้นที่ป่า จัดสร้างอาคารเรียนสำหรับเด็กนักเรียน ส่งเสริมและสาธิตการปลูกไม้ผล ฝึกอบรมเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน ส่งเสริมอาชีพโดยปลูกป่าตามโครงการปลูกป่าถาวรเฉลิมพระเกียรติ จัดตั้งศูนย์ศึกษาพัฒนาการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ไม่บุกรุกพื้นที่ป่าหรือสนับสนุนสินค้าจากนายทุนที่เกี่ยวข้องกับการทำผิดในการบุกรุกป่าหรือล่าสัตว์ แนวทางการแก้ไขปัญหาด้านสังคม มีแผนพัฒนาชุมชน คุณภาพชีวิตคนป่าเด็ง ผลจากการปลดล็อกดังกล่าวทำให้สำนักงานพัฒนาชุมชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สามารถเข้าไปสนับสนุนการพัฒนาชุมชนในพื้นที่ป่าต่างๆได้ทั่วประเทศ เป็นกลไกในการขับเคลื่อนงานพัฒนาในตำบล โดยมีการสำรวจข้อมูลตำบลในปี พ.ศ. 2564 เพื่อนำข้อมูลมาวิเคราะห์ปัญหา อุปสรรค จุดแข็ง ทรัพยากร ต้นทุนที่ชุมชนมีอยู่ จะเห็นได้ว่าปัญหาความขัดแย้งและปัญหาการละเมิดสิทธิเป็นปัญหาที่เกิดจากความขัดแย้งระหว่างรัฐกับชาวบ้าน ดังนั้นจึงเป็นปัญหาที่ละเอียดอ่อน ทั้งนี้จึงต้องอาศัยการพูดคุยระหว่างหน่วยงานรัฐและชาวบ้านเพื่อทำความเข้าใจและแก้ปัญหาผลกระทบของทั้งสองฝ่าย แนวทางการแก้ไขปัญหาด้านเศรษฐกิจที่มีการดำเนินการแล้ว คือการประชุมเชิงปฏิบัติการ รับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะสู่แผนการจัดการมรดกโลกกลุ่มป่าแก่งกระจาน ทั้งนี้ที่ประชุมให้รับทราบถึงการดำเนินโครงการดังกล่าว ผ่านกิจกรรมระดมความคิดจากผู้เข้าร่วมประชุม รวมทั้งให้ข้อเสนอแนะเกี่ยวกับการสร้างพื้นที่รูปธรรม ข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะดังกล่าวจะเป็นแนวทางนำไปสู่การบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติกลุ่มป่าแก่งกระจานให้เกิดความสมดุลและยั่งยืนควบคู่ไปกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน เมื่อได้รับงบประมาณในการพัฒนาอุทยานแล้ว ควรมีการตรวจสอบและจัดทำผลการดำเนินงาน เพื่อให้ชาวบ้านได้ทราบถึงแผนการพัฒนาอุทยานและช่วยกันโปรโมทการท่องเที่ยวเพื่อผลตอบรับและรายได้ทางเศรษฐกิจ